ครับวันนี้เราจะมารีวิว เครื่องเสียงนะครับรถ TFR นะครับ เครื่องเสียงรถ TFR นะครับตัวนี้ TFR ตัวนี้ครับ <coughs> ตัวนี้ผมทำเป็นตู้ยกนะครับ สูตรงบน้อยครับตัวนี้ ดูที่สายแบตครับ สายแบตก็ ตัวนี้เป็นสายไฟบ้านนะครับสายที่มันมี2เส้น ผมเอามาใส่ ผมเอา2เส้นใส่กันให้มันเป็นเส้นเดียวนะครับเพื่อเดินเป็นสายบวกนะครับ ผ่านฟิวนะครับผ่านฟิวตัวนี้ เข้าไปยัง power นะครับ มาดู power ครับผม ตัวนี้ก็เป็น power AB นะครับ AB ตัวเดียว ฝั่งนี้ครับเสียงกลางนะครับกลางแหลม ฝั่งนี้เป็นผมใช้ขับซับนะครับ ผมทำเป็นตู้ยกอ่ะ ผมเลยเป็นสเปคคอนนะครับสำหรับ ยกขึ้นยกลงนะครับ นี่ครับตู้ซับ ของเราที่ใช้นะครับ10 นิ้วครับ ตัวนี้10 นิ้ว แม่เหล็ก156นะครับเป็นตู้เปิด ตัวนี้ปี นะครับ PM ก็ ราคาถูกครับ300-400 400-500ประมาณนี้ เสียบมือถือครับผม ตัวนี้ ใช้ซับได้2ตู้นะครับ2 channel ตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะครับผมไม่ได้เสียบ ผมจะเทสแค่ตู้เดียวนะครับตู้ตัวนั้น มาลองฟังเสียงดูครับผม นี่นะครับเสียงโทรศัพท์ เสียงกลางก็ สายของใช้ของเดิมนะครับ เป็น4 นิ้ว4 นิ้วตรงนี้นะครับ ข้างหน้าคู่หน้า แล้วก็6 คูณ 9นะครับ ใช้ของเดิมก่อนครับ ลองฟังเสียงดูครับผม เป็นตู้ยกนะครับยกขึ้นยกลง
อำนาจแห่งความคิดถึง
ตู้สีดำนั้นผมยังไม่ได้ต่อนะครับผมต่อแค่ตัวนี้ครับ
ตรึง
power แท่นเดียวครับ AB ราคาถูกๆครับ
คะนึงร่ำหา แม้เพียงวันเดียวไม่ เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย เธอจากไปใจ
บีดออกหน้าดีมากครับผม
ห่วง วันตั้งตา เฝ้าหาเฝ้า คอย เหงาใจตื่นโศกสวงลา
10 นิ้วดอกเดียวนะครับ ตู้เปิด
คอยหาเธอ หลับตื่น ถึงเธอเรื่อยไป
เบสอาจจะมาไม่ค่อยดีนะครับ ไฟไม่พอครับ สายไฟเล็กเกิน
ไม่ว่างเว้นอารมณ์โศกตรมหัวใจ
อาจจะลมหน่อยนะครับวันนี้
วัน คิดนอนฝัน การงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหม ใครคิดถึงเธอ ถึงไกลห่างกันแค่ไหน หัวใจฉันอยู่ใกล้ เธอเสมอ
เบสลอยๆครับ ตามงบครับ งบน้อย
คอยเฝ้าคอยมองเธอ เพ้อกังวล คิดถึงเธอจนแทบ ขาดใจ
ตู้ใบนี้ตู้เปล่า งานพร้อมตู้เป็นตู้เปล่า700 บาทรวมส่งครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านตู้ไว้ให้ข้างล่างครับผม เดี๋ยวเรามาลองแนวลายแห่รถแห่ดูนะครับ
ไปกันต่อช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนจังหวะกันไปนะครับผม
ลองแนวรถแห่นะครับผม
พิเศษสำหรับสายแดงสายดาวกันแล้วกันนะฮะช่วงอีสานชาชา
ลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ เบสก็พอฟังได้ครับ ถ้ามีผู้โดยสารเยอะเราก็ยกตู้ลงครับ ถ้ามีผู้โดยสารน้อยเราก็จะยกตู้ขึ้นฟังครับผม ตามงบครับ โอเวอร์ชันเดียวครับผม อยากรู้ความรู้อะไรถามได้ครับ